แซ่บๆนำกันพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนกับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับผม พาพี่น้องมา ลวกจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ลวกจิ้มเนื้อเลยพี่น้อง มาว่าที่นี่ ใส่เครื่องเคียงซะก่อน มีแต่แนวแซ่บๆครับ เด็ดผักเด็ดหญ้าลงใส่ เฮามักหยังเฮาก็หามาใส่ซั่นล่ะพี่น้อง เป็นเห็ดเข็มเห็ดหยังนี่เฮาจัดไปเบิด บ่มีสูตรก็แล้วกัน ลม รู้สึกว่าสิลมขนาดเลยมื้อนี้ ก็เลยคิดอยาก ช่วงแลงๆแบบนี้ล่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน ลวกจิ้มกระทะ กระทะบ่ฮ้างมื้อนี้กระทะใหม่อยู่ เอาแบบนี้เลยพี่น้อง หอมๆเลย ไข่ก็เอาลงสิล่ะ มักหยังเอาลงเลยครับ บรรยากาศดีขนาด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนคือสิตก เด็ดลงใส่เลย เฮามักอิหยังเฮาเอาลงใส่เลย กินแบบร้อนๆมาเลย นี่น้ำจิ้มเฮาก็เตรียมมาละ โอ้เสียงฝนพี่น้องเลย ฟ้าฮ้องบึ้มๆอยู่ กินเอาแบบบ้านๆก็แล้วกันมื้อนี้ บ่ต้องอิหยังหลาย เอา ลองเบิ่งจักตอนก่อนก็ได้ เนี่ย จุ่มลงไป จิ้มลงไป มันสิลวก บ่แม่นหยังดอก มา ตักเติมจักหน่อย ค่อนข้างที่จะ อันนี้จักหน่อยหนึ่ง มันยากเนี่ย มันหลายขั้นหลายตอน ได้บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ลวกจุ่ม อยู่ผู้เดียวนี่แหละ เอ้า ตักใส่เลย ง่ายๆเลย พี่น้องเอ้ย เท้าขึ้นลำรถ เมนูแบบมักไผมักมันพี่น้อง มักจั่งใดเขาก็เอาใส่โลด ลวกลงไป จิ้มลงไปโลด การกินบ่มีผิดมีถูกก็แล้วกัน ว่าแต่ผู้กินแซ่บ พอแล้ว ความสุขมันอยู่ที่การกิน ตักหาดเลยพี่น้องเอ้ย ลมอาจสิเข้าแหน่เด้อ ลมอาจสิแฮงแหน่จักหน่อย เพราะว่าอยู่กลางทุ่งกลางท่านะพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ ฟดบบบบบ ฟดแฮงเลย มันไข่มันกันนะ ไข่กำลังแตก คือสั่นแท้ล่ะ เนี่ย แซ่บๆนำกันพี่น้อง ได้บรรยากาศ แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มก็อยู่ทางใต้นี่ล่ะ เอาแบบบ้านๆได้ล่ะมื้อนี้ ไข่พี่น้อง ไข่ลวกพอส่ำหนึ่งอ่ะ ตอกใส่คือยังคักเลย คืออยู่เลย ตอกใส่ไปเลย เมนูง่ายๆ พี่น้อง เฮ็ดกิน กินหลายคนก็ได้ ผู้เดียวก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ผู้มักนะ เฮามักแบบนี้ เฮาก็จัดแบบนี้ โอ้ย มันฮ้อนเลยล่ะ พักไว้จักหน่อย มันสิลวกปาก ตักจิ้มหาไปเลย ได้บรรยากาศ หัวอันนี้ตัวนี้ ใส่ลงไป ผมน่ะมักเห็ดเข็มพี่น้อง มักเห็ดเข็มก็เอาลงไป คันเวลาให้มันเซาฮ้อนนะ เฮาก็เด็ดผักเด็ดหญ้าใส่กินไปเรื่อยๆ โอ้ มาบาดนี้ คำใหญ่ๆ เนาะ นี่แหละความแซ่บ บ่ต้องบรรยายหยังมากมายเลยพี่น้อง เบิ่งก็กินก็ฮู้แล้ว สดเลย สดน้ำฮ้อน สดน้ำฮ้อนครับ มีแฮง เอาละครับพี่น้องครับ เมนูแบบง่ายๆ สไตล์จ่าบอลนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮากะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พี่น้องเบิ่ง ความใดแซ่บ ความใดจั่งใดถืกใจเจ้าของ เฮาก็ใส่ลงไปโลดพี่น้องเลย บ่ต้องมีผิดมีถืกอิหยังดอก การกินแซ่บอยู่ที่ความรู้สึกของเฮา แน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม